ทานกันนะ อิ่มอุ่นคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทกินนี้ก่อนเนาะทุกคน กินนี้ก่อนรองท้องก่อนทุกคนดูน้ำส้มน่าทานมากเลยหรือจะกินกะเพราก่อนก็ได้นะแล้วแต่ทุกคนกินสลับไปมาก็ได้ อืมอร่อยมาก ชาเขียวอร่อยมากทุกคน นะฮะ ดูสิน่าทานมากเลยหน้าตาอาหารเช้านะครับ นี่ค่ะทุกคนใครที่แบบรองท้องหรือกินแบบมื้อหนักๆไปเลยนะสั่งเซต เอ บี ซี อย่างนี้ก็อิ่มแล้วล่ะเยอะมากทุกคน แต่อันนี้เราถ่ายด้วยไงฮะทุกคนก็เลยอวดให้โลกรู้มีทั้งกะเพราอาหารไทยอาหารฝรั่งแล้วก็อาหารแนวละไทยลาวทุกคนนะฮะ อะไรก่อนดีอะทุกคนจ๋าอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะฮะ อืมน่าทานมาก อ่ะอันนี้ก็เรียกว่าแนว American Breakfast นะฮะ เอ บี เอฟ แต่ถ้าเป็น ซี บี เอฟ Continental Breakfast แบบยุโรปอะนะครับเขาจะเป็นต่างกันนะ ก็คือถ้าเป็น เอ บี เอฟ ก็จะมีความเป็นเบคอนไส้กรอกไข่ดาวเนื้อสัตว์อยู่บ้าง นะฮะแต่ถ้าเป็น ซี บี เอฟ เนี่ยเขาจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ จะไม่เน้นเนื้อสัตว์ นะฮะเรียกว่าจัดเต็มเลยนะฮะ เอ บี เอฟ เนี่ยก็จะเน้นจัดเต็มทั้งไส้กรอกเบคอนแฮมไข่ก็มีนะฮะงั้น ซี บี เอฟ จะเป็นมื้อที่เบาแต่ถ้าเกิดใครอยากจะหนักหน่อยก็ เอ บี เอฟ จะคุ้มกว่าเพราะว่าต้องใช้พลังงานแต่เช้าจะอิ่มกว่าทุกคนฉะนั้น Continental Breakfast นี่จะเป็นแนวแบบยุโรปนะฮะจะมีอาหารแบบไม่เลือกเยอะนะฮะฉะนั้นจึงบอกว่า เอ บี เอฟ ที่นี่เลิศมากของอิ่มอุ่นนะจ๊ะ มากินกันทุกคน จะมีขนมปังให้ด้วยนะฮะ นี่เป็นเซตๆนะทุกคน อ่ะทีนี้ก็มาเมนูกะเพราเขาบอกเมนูกะเพราเนี่ยจริงๆอิทธิพลมาจากจีนนะตั้งแต่สมัยรเจ็ดแต่มาดังๆปังๆตอนสมัยจอมพลปนะเขาบอกว่า อ๋อมีการให้สมัยก่อนก็จะมีผัดไทยผัดกะเพราไงทุกคนเพื่อจะให้แบบมีความเป็นไทย ฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยประมาณนี้แต่สมัยจอมพลปก็บอกเขาใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะอะไรประมาณนี้ฉันจึงบอกว่าผัดไทยเออไม่ใช่กะเพราสมัยก่อนกับสมัยนี้มันจะต่างกันสมัยนี้จะถูกปากคนไทยจัดจ้านมีใส่น้ำปงน้ำปลาแทนเต้าเจี้ยวอะไรก็ว่าไปทุกคนมันก็เลยหน้าตาน่าทานแบบนี้นะนี่เราอยู่กันที่อิ่มอุ่นคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะฮะทุกคนจ๋า นี่ อยากให้ทุกคนมาจังเลยอ่ะ ไม่ไกลจากตลาดคลองเตยไม่ไกลจากเอ่อโลตัสพระรามสี่ไม่ไกลจากช่องสาม อืมอืม อร่อยทุกคน อืม อืมอร่อย อืมใครชอบพริกน้ำปลา อืมน้ำปลาเขาจะแบบ แนวอร่อยอยู่นะไม่เค็มจนเกินไปทุกคนไม่พังแน่หาไต กินเพื่อความแซ่บงั้นไม่เค็มแบบนี้จนเกินไปดีค่ะทุกคน บางร้านจะเค็มเกินนะนะฮะจะทำลายไตได้ใช่ไหมบางคนก็กลัวเรื่องความเค็มนะฮะ อื ม อร่อยมากทุกคน อืม อืม เมนูเยอะค่ะทุกคน เห็นไหมฮะ มีข้าวผัดผัดเม็ดมะม่วงด้วยนะ Chicken Cashew Nut เนี่ยฝรั่งชอบมากกำลังติดอันดับอยู่นะติดอันดับโลกอยู่ทุกคน Chicken Cashew Nut ผัดทงผัดไทยพวกเนี้ย นะฮะ เนี่ยฮะทุกคนมี ผัดเห็ดโคนน้ำมันหอยก็มี นะตามสั่งเลยฮะทุกคนอาหารจานเดียวเลยฮะ นะ ข้าวราดซอสไก่หวานก็มีไก่ไก่ทอดนะฮะเป็นแนวซอสหวาน บะหมี่ก็มีทุกคน ผัดขี้เมา อันนี้ก็ติดอันดับโลกอยู่นะฮะสปาเกตตี้ผัดไทยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยผัดซีอิ๊วก็ใช่เลยทุกคน นะฮะ ยำก็มีสารพัดยำฮะ ยำวุ้นเส้นโบราณก็มีเอามาต่อกันนะฮะ ฉะนั้นถึงบอกพระเอกของผัดกะเพราเนี่ย ก็คือใบกะเพรานะฮะทุกคนจะต้องมีพอสมควรบางคนชอบเยอะเลยฮะทุกคน มันขับความดันขับลมนะฮะ อืมอร่อยมาก อืม สุดยอด ใครแวะมาแถวนี้พระรามสี่นะ มาอิ่มอุ่นมาสนับสนุนร้านดีๆ อืมอร่อยมากอืมมียำไข่ดาวด้วย แกงจืด สาหร่าย อืมอร่อยมากทุกคน อืมอร่อย ยำมาม่าก็มีค่ะทุกคนใครชอบยำมาม่า นะฮะยำหมูยอก็มี นะฮะ อืม อืมที่นี่ก็มีสุกี้ด้วยนะจ๊ะนอกจากสปาเกตตี้ สมัยจอมพลปเนี่ยก็ถึงมีที่มาเรื่องผัดกะเพราเหมือนกันไงทุกคนเขาบอกอาหารคือเรื่องของปากท้องนะฮะปากท้องคือเรื่องของประเทศชาติเขาบอก ผู้นำทั้งหลายก็จงควรคิดเรื่องปากท้องของคนในชาติเป็นสำคัญประมาณนั้นเพราะถ้าหากปากท้องของคนในชาติมีปัญหาความเจริญของประเทศชาติก็จะไม่มีอะไรประมาณอย่างนี้เขาก็เลยมีเมนูเมนูผัดไทยเกิดขึ้นผัดกะเพราที่พัฒนาการมาเขาบอกสมัยก่อนตามร้านอาหารจีนสมัยรัชกาลที่เจ็ดเนาะก็เริ่มมีเข้ามาแต่คนไทยจริงๆอาหารพวกเนี้ย นะฮะ เราคิดประยุกต์กันมาจนปัจจุบันเนี้ยแพร่หลายมากนะฮะทุกคน อืม อร่อยทุกคน เนื้อนุ่มมาก อ่ะ สักหน่อย อร่อยมากทุกคน อืมกินชาเขียวก่อนเดี๋ยวลืม อืม ชื่นใจ อุ๊ย มีราดหน้าด้วยทุกคน ราดหน้านี่คือเป็นจีนแต้จิ๋วสมัยโบราณนะ เขานิยมทั้งเอ่อเส้นใหญ่เส้นเล็กเนาะ ผัดกับซีอิ๊วก่อน แล้วก็ใส่น้ำประมาณนี้ฮะ นะฮะ ว้าย ผัดซีอิ๊วก็มี ซึ่งผัดซีอิ๊วเนี่ยร้านไหนมีราดหน้าก็จะมีผัดซีอิ๊วด้วย จะเป็นแบบแห้งใช่ไหม แต่ผัดซีอิ๊วถ้าเป็นภาคใต้เขาจะใช้บะหมี่วุ้นด้วยนะ เป็นบะหมี่เส้นเล็กๆๆๆๆแต่ถ้าเกิดโดยทั่วไปเขาจะนิยมใช้เป็นเส้นใหญ่หมี่ขาวทุกคน บางคนก็ใส่ไข่โปะหน้าก็มีนะ เป็นแยกออกมาเป็นไข่ไข่ดงไข่ดาวไข่เจียวก็มีนะเอออร่อยนะ โอ้ทุกคนต้องมาชิมค่ะหลากหลายมากเมนูนะฮะ สมัยปีเขาบอกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยผัดซีอิ๊วเนี่ยอาหารเนี้ย ขึ้นอันดับหนึ่งของโลกนะ ปี ห้าหก นะ ไม่ใช่ปี หกหก นะ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วทุกคนผัดซีอิ๊วดังกว่าผัดไทย ดังกว่าข้าวซอยตอนนี้อีกทุกคนนี่ฮะผัดขี้เมาก็มีนี่ติดอันดับโลกอยู่นะฮะผัดขี้เมาผัดไทยทุกคนรสมากอร่อยมากทุกคนจ๋า นะฮะ เขาบอกว่าร้านไหนทำผัดกะเพราอร่อยเนี่ยเมนูอื่นเนี่ยจะต้องแบบเลิศมากเพราะว่ามันถึงพริกถึงขิงจริงๆเข้มข้นจริงๆ อืม อร่อยค่ะ อืมอร่อยมาก อืมทุกคนเรามาดูส้มตำกันนะจะชิมน้ำซุปเขาหน่อย อืมน่าทานมาก อืม อืม อืมอร่อยมากทุกคน อืมสุดยอด อืม อร่อยไปหมดเลยอ่ะ อืม สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะยาวไปนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมนี่คืออบอุ่นคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะครับที่ร่มโพแมนชั่น นะครับ